น้องแอลลี่พิสูจน์ตัวเองไม่เลียนแบบใครค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ซื้อตอบแทนคุณแม่ในช่วงเทศกาลนี้ซื้อบ้านหรูอยู่สองคนที่อเมริกา เจอดราม่าโอ้โหกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่ง่ายๆค่ะสำหรับลูกสาวของอ่ำอมรินทร์และสาวจอย แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอโดนดราม่าเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ล่าสุดต้องสวมบทบาทเป็นสาวยายาอุรัสยาในภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักในวัยเด็ก สาวยายาเลยถามถึงประเด็นข่าวนี้เจ้าตัวก็เปิดใจว่าเหมือนกันนะคะ หนูเคยเจอน้องตอนที่น้องเนี่ยยังเด็กมากๆ แม่เองก็พูดกับแม่ว่าแม่น้องแอลลี่ตอนเด็กๆหน้าคล้ายกันมากเลยนะ คิดว่าเหมือนกันระดับหนึ่ง แต่ว่าน้องเองมีความเป็นของตัวเองสูงเลย สาวยายาเองเผยว่าน้องไม่เสียใจหรอก น้องไม่คิดมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องเล่นดีมากๆเลย น้องยังเด็กอยู่สงสาร แต่เดี๋ยวก็ชิน เพราะว่าการที่ใครมาเล่นเป็นใครตอนเด็กก็ต้องเปรียบเทียบว่าเหมือนกัน เท่าที่ได้รับ feedback มา น่าจะมีคนส่วนน้อยมากที่คิดว่าไม่เหมือนนะคะ ส่วนมากทุกคนคิดเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้องแอลลี่เองพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเธอนั้นเหมือนยายาด้วยความสามารถของตัวเอง ทั้งสวยและเก่ง แถมฉายเดี่ยวโกอินเตอร์จนติดอันดับโลกหนึ่งในผู้หญิงที่สวยที่สุดอีกด้วย แม่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะสำหรับสาวน้อยของเราความน่ารักจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ